โอเค เดี๋ยวนะ โอเคมาแล้ว สวัสดีครับ เอ่อ แปะลิงก์ก่อนนะ Inception เหลือจูด spot เดียวนะครับ สามกล่องไวๆก่อนจะไปลุยเมอร์ลินกันต่อ แล้วมีมาเวลเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดี แป๊บนึงนะ เอ่อ สามกล่อง Incep วับวับ เอ็ม ซี Live เห็นเขาเปิดได้ดีกันจังเลยนะ ทั้งโดทั้งเมส อือฮึ ทั้งโดทั้งเมสสักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ พี่กิติภูมิ พี่กิติภูมิเล่นไอ้นี่ป่ะ ตอนนี้พี่กิติภูมิเล่นเล่นกล่องอะไรอยู่อะ เอฟ วัน เหรอ เออเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ วันนี้เราสามกล่อง มันจะมีของไหมเราทำเบรกแบบเล็กๆนะ ผมว่าราคามันโอเคนะลดทีเดียวก็เรียบร้อย ไปเรื่อยเลยตอนนี้หลักๆอ่ะ มีมีสักกล่องไหม เอ่อ ตอนนี้เหลือจูสปอตเดียวนะครับ Incep เดี๋ยวนะ ผมลงไลน์แน่ๆลืมดีครับ สวัสดีครับ Marvel เอฟ วัน Tennis อ๋อเออ เดี๋ยว Marvel เปิด อะไร เอฟ วัน เรา สองพันยี่สิบสี่ นักกิจรอบนี้ดิสนีย์ไม่ได้เอามาใช่ป่ะ แต่ว่า เออเดี๋ยวสรุปยอดไปให้ครับ คิดถึง เอ็ม ซี เดี๋ยว เอ็ม ซี ไปไต้หวันละนะ เดี๋ยว list Marvel แล้วก็ ฝากเชียร์ด้วยนะ เอ บี ที นะ คุณนักกิจ อ่า เดี๋ยว list Marvel นะนักกิจเพื่อนรัก แล้วก็ ย้างครึ่งไปเออว่ะ แล้วก็ไอ้นี่เมอร์ลินใหม่นะครับ เดี๋ยว list ทิ้งไว้ มาเวลก็จะ list เหมือนกัน หลังจากที่ไม่ได้เอาดิสนีย์มา แต่ว่าเอามาเวลมา แบบยับยับ ยังพอมีความรู้มากกว่าดิสนีย์นะ เอาจริง ไปแข่งโป๊กเกอร์เหรอ ใช่ใช่ ยี่หกเนี่ย อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าไปเดี๋ยว ไลฟ์วันนี้แล้วก็แพ็คของพรุ่งนี้ส่งเลยนะครับ โคปากับอันนี้ list แบบไหนก็คงเป็น random แหละ ราคามันโอเคป่ะ สวัสดี ยี่สิบ ท่านด้วยนะครับ Incep ใครที่ เออเดี๋ยวมันจะมีสรุปยอดให้นะครับ แต่ว่าใครที่รู้ยอดตัวเองก็สามารถโอนมาได้เลยนะ เพราะว่าแล้วก็แปะสลิปมาในแชทได้เลยนะครับ เพราะว่าผมแปะเลขบัญชีไปในโพสต์แล้วนะครับ อันก็ก็ รีบรีบขายเออได้ได้ได้เดี๋ยว list list ไปให้แต่ว่า ดูว่าจะเบรกได้ไหม อยากจะเบรกอีกอยากเบรกอีกสักทีก่อนไปเหมือนกันนะ เบรกแล้วอาจจะบอกว่าขอส่งช้าหน่อยเพราะว่าไปไต้หวันประมาณเจ็ดวันนะครับ เอ่อใครที่ลงไปแล้ว ชำระค่าเบรกได้เลยนะครับ ตอนนี้เหลือ spot เดียวคือเบลลิงแฮมอยากได้เท่าไหร่บอกมาก็ได้นะครับ อาจจะเป็น one hit miracle เบลลิงแฮม spot ออกก็ได้นะ นักกิจถืออะไรเหรอ นักกิจนายถือแค่พี่ยาเมา spot เดียวนะเพื่อนรัก นายถือแค่ยาเมานะจาก หกสิบเก้า spot นายมียาเมาใน สามกล่องนี้ แต่เห็น Inception มันก็คิดกันตุ้มตามอยู่เหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวเนี่ยแหละ เดี๋ยวจบนี้สวัสดี อุ้ยคนมาเร็วนะวันนี้อาจจะมาดู Incep สามกล่องที่ว่าฮิตกันแบบกระจัดกระจายจริงๆ ขอสักฮิตหนึ่งได้บ้างไหม หืม สามกล่องทำ อาร์ ที กล่องหนึ่งก็ฮิตได้นี่สามกล่องนะ สามกล่องนี้ราคาเทียบเท่าโคมประมาณ สี่ห้ากล่องเลยนะ Incep นะลูก หนึ่งฮิตนะ โอ้โหว่าแล้วนายต้องเอา สองพัน มันก็โหดร้ายทารุณกรรมเกิน อันนี้มันสามกล่องไงเพื่อนรักมันแบบมันลดไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงนะ เอ่อ เอาสองห้าแล้วกันนะ จริงๆจะสองเจ็ดนะนักกิจเพื่อนรักเอาไปสองห้าได้ไหม เรารู้ว่ายังไงมันเหลือ spot เนี้ยมันก็คงต้องเป็นนายนี่แหละที่จะเป็น choice แรกๆในการจะ take จูดอย่าเมาไงเป็นสองห้า ก็ถือว่าหนึ่งพันนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากสามกล่องก็คือหายไปกล่องหนึ่งนะ ไม่ฮิตมานานมาก เอามาเวลไหมล่ะแต่หรือว่าจะเอา Incep เลย วันนี้เรามาแบบไวๆนะฮะสามกล่องแยกการ์ดแยกย้ายนะครับ แต่ว่าขอให้สักฮิตหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเมอร์ลินนี่แหละเมอร์ลินก็เดี๋ยวจะทำเบรกให้นะครับ โดนต้มตามเคย โอเค เนี่ยเห็นไหมมันเหลือ spot เดียวนะ ก็เรียบร้อยกันไปนะฮะสองห้าโอเค ลุยเลยแล้วกันเผื่อใครเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ใครที่ลงไปแล้วสามารถชำระค่าเบรกได้เลยนะครับ แปะเลขบัญชีไว้ให้ในโพสต์แล้วนะฮะทุกโพสต์ในเซลล์นะ เอ่อเบลลิงแฮมครับนักกิจซาบวกพี่อาร์ตนะครับ ราคามันน่ารักขอสักคิดเลยกันนะซาบวกเป็นพี่อาร์ตนะเฟนูดพี่คอมโบพี่สมพลเป็นมักเซยลียงริวนะครับ พี เอส วี เป็นพี่อิสิภูนะครับ แล้วก็พี่พีรพลเป็นบลักมาเทอุสนะครับ พี่โหน่งเป็นชวายไซเกอร์ลามนะครับ อาร์ไนพี่อาร์ต พี่วสินเป็นฮาแลนด์อาเกโรพี่กสิดิน่านะครับ พี่โหน่งเป็นโฟเดนซีดานพี่อาร์ต ดอร์ทมุนเป็นพี่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะ พี่โมดเป็นเบนฟิก้าเซลติกเรนเจอร์ พี่นิติพงศ์เป็นนิวคาสเซิลนะครับนาโปลีไลฟ์ซิกเป็นพี่ชันยุทธนะ พี่หนำเป็นเซียเจ็ดเมสซี่ดูโอนะ แล้วก็ booklet ที่เหลือนะครับ เป็นพี่ทัชธรนะเอ่อวันบาสเซนพี่โอรสนะครับ อินซากิพี่ธนกิจ พี่โอรสเป็นเลอากับโอกาฟอร์นะครับ เอซิมิลานอาเธอร์พี่วิทยวัฒน์พี่หนำเป็นโรนัลดินโญ่ชาบี้เนสตาเป็นพี่กิติพัฒน์เฮ้ยเหมือนเกิดใหม่ก็เปิดอยู่ก็วัดกันไปเลยแล้วกันนะเกิดใหม่เปิดจบยังนกิจแวะให้ดูหน่อยดิ แล้วก็ชาบี้เนสตาพี่กิติพัฒน์นะครับเปดี้กาบี้พี่มี่นะครับ พี่นัทเป็นบอลมาติปูเตลัสแล้วก็ฮันเซนนะครับ พี่นิติวัฒน์เป็นซัวเรสเฟลิกซ์นะครับ บาซ่าอาเธอร์เป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับเอ่ออินเตอร์มิลานอาเธอร์พี่ชานิทีแล้วก็พี่กสินาเป็นบรูโน่ เค ดี บี เป็นพี่กิติพัฒน์นะครับ เช่นเดียวกับอาวาเรสกับโดกู พี่ชานิทีเป็นแมนซีอาเธอร์เจอราพี่รัตพลตอเรสเป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ แล้วก็ชาบี้อลองโซพี่รัตพล คุณปรินเป็นโซโบสไลน์นะครับลิเวอร์พูลอาเธอร์พี่กัมนะครับวินนี้เป็นพี่บอสนะฟิโก้พี่ไบโออันนี้หวานนะ อันนี้หวานนะครับหวานวินนี้นะเชลนี่คามาเป็นพี่พี่อ้ำนะครับ แล้วก็มาดริดอาเธอร์เป็นพี่ชานิทีพีเอสจีอาเธอร์พี่สิภู พี่เหลียงเป็นอาแจกอาร์เซนอลพี่ประสงค์นะครับคุณสไปซ์เป็นแอดแมดไบรตันพี่ชายนนท์เชลซีเป็นพี่นิรวีพี่โรสถือคามาดะนะครับกาก้ามาลดินี่พี่ฟอร์ดเป็นเมสซี่ยามาลเฟอร์มีนเป็นนักกิจนะครับพี่ประสงค์เป็นเลวานกุนโดกันเคนมูซิล่าสแตนเวย์เป็นพี่ยอดนะครับเช่นเดียวกันกับบาเยิร์นอาเธอร์พี่จิรัตน์เป็น ซี อาร์ เจ็ด โครูนี่กิกนะครับแล้วก็พี่แวนถือกาโชคอยลุนอาเธอร์ดักดักลิชกับเอียนรัชเป็นพี่แบงค์นะครับ วี วี ดี กักโปพี่นัฐกิจพี่จิรัตน์เป็น ซี อาร์ เจ็ด เบนเซม่าเบลโมดริกและแบดลี่บาโคล่าเป็นพี่อิสิภูนะครับ พี เอส จี นะสามกล่องนะครับ สวัสดีครับพี่วิว สวัสดีครับ เอ่อ พี่วิวเล่นกล่องไหนตอนนี้มาวิวเล่นไหม <laughs> หรือว่าเล่นแต่ เล่นแต่ บอล โอเค ตามนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน เอ่อ เดี๋ยวนะ Inception ก็ไม่ได้เปิดนานเหมือนกันนะ สวัสดีครับ สวัสดีสามสิบห้าท่านนะครับ หนึ่งจากสาม สามกล่องเท่านั้น มันก็จะรวดเร็วนิดนึง แล้วก็ฝากนิดนึงจบนี่นะครับ เป็นเมอร์ลินกันบ้าง นี่คือประชาสัมพันธ์ได้เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของไม่ใช่การ์ดบอลกับการ์ดบาสอะไรพวกนี้ เพราะว่าดิสนีย์ก็ยังไม่เคยเปิด ฝากฝากเอ่อฝากมาเวลกับ ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ เมอร์ลินไปด้วยนะครับ เมอร์ลินมาใหม่นะ ทับเจ็ดอะดีสุด นี่คือ อ่าแล้วนักกิจไหนว่ามันจะเป็นลายเซ็นแบบ แย่ๆป่าวะเพื่อนหรือว่ามันจะเป็นตัวดีๆวะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ชำระค่าเบรกรบกวนด้วยเด้อ เฮ้ออ๋อ ออกออยรุนทับเจ็ดดีสุดของเกิดใหม่เหรอ ทับเจ็ดนี่คือลายเซ็นด้วยเหรอ เอาดีๆนะ ไม่เห็นมี book ลง booklet อะไรเขาบ้างเลยอะ สามอุ๊ย ไม่มีอะไรนะ ไปฮะ อ๋อเจ็ดห้าอ๋อหัวใจมันบัง อ๋อลายเซ็นใช่ไหม สีเป็นไง แย่แล้วกู คิดอยู่ใบไหนวะเพื่อน อุ้ยการ์ดสวยอะ ริคาโดกาก้าครับผม Legacy ริคาโดกาก้านะ อ๋อการ์ดไซส์เดียวกันหมดเลยนะ ฮิตอยู่ไปไหนลืมว่ะ Inception เป็นกล่องที่เปิดน้อยจริงๆ เพราะว่ามันแพง <laughs> แต่ฮิตมันก็ดีอยู่นะ กดลงมาหน่อยแล้วกัน ริคาโดกาก้า เราไม่รู้ว่าฮิตมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ฮิตปีนี้น่าจะกลับหลังสามใบ อ๋อโอเคครับ ปกติมันแสดงว่าตอนแรกผมจะลุ้นใบท้ายก่อนลุ้นไม่ได้แล้วดิ เออใช่ เหมือนจะเป็นสามใบหลังปะ ขอดูก่อนนะ กาก้าเราก็ base อีกใบหนึ่งเป็น อือหือลินซี่โฮรานนะ โอลิมปิกลียง ริคาโดกาก้านะครับ ใส่อันนี้ได้ไหมอ่ะ อ๋อใส่ได้ โอเค Legacy นะ เดี๋ยวทีเดียวแล้วกันนะ สิบนาทีลง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องยื้อก่อน หาฮิตก่อน หลังจากซีดานมาแล้ววันนะ ต้องมาบ้างละท็อป กับหลังติด base ลายเซ็นครับ โอเค จัดไป อันนี้น่าจะเป็นกับหลังแน่เลย ต่อกันไปด้วย วาเรนแชร์เอเมรี่นะ Succession นะ พี เอส จี ทำไมมันชัดจังวะวันนี้ วาเรนแชร์เอเมรี่นะ นี่กับหลังยัง ยังนะ ป๋าไปโจนาธานเดวิดนะครับลิวนะ ต้องชนะเกิดใหม่วะสามกล่องโอกาสโคตรน้อย ต้องฮิตเลยอะ่ะ โอเคเหลือสามใบสามฮิตนะ แป๊บนึง ผมขออนุญาตลองกลับหลังก่อนดิ เฮ้ย สีดูดีอยู่นะ อ๋อ นี่ไงเป็นสีม่วงนะ อ๋อ เมลลูโอเค สวัสดีครับพี่อ้ำ ขอบคุณครับสำหรับข้อมูล อุ้ยอันนี้มี ไว้นิดนึงนะ มุมมุมนิดนึงนะครับ รันแรกครับผม หัวแบบนี้ ไม่ไม่เหมือนโดเลยล่ะ ไม่ใช่นะ เอ้ย ใช่นี่ว่า โรนัลโด Legacy ทับหนึ่งสองห้ามาดริดทำไมมันไม่เป็นเซนไปเลยวะ โอ้แย่ละ เอ่อมาดริด Legacy โดรันโอเคอยู่นะ เออไป search นักกิจทำไมวะเนี่ย โรนัลโด โรนัลโดปกติมันจะเป็นเพื่อนรักไง ซี อาร์ เซเว่น พี่จิรัตนะฮะ Legacy ทับหนึ่งสองห้านะ น่าเป็นเซนไปเลยนะอันนี้ สวยงามนะฮะ แล้วก็อีก run หนึ่งนะครับ ทับเท่าไหร่กล่องแรกนะ ทับห้าสิบนะครับยูฟ่าทับห้าสิบเป็นอเล็กซานเดอร์อิซาอ๋อร้อยห้าสิบนะนิวคาสเซิลนะครับอเล็กซานเดอร์อิซากนิวคาสเซิลนะอันนี้โดทับหนึ่งสองห้า ยี่หกทับหนึ่งสองห้านะครับ ทำไมนายไม่ take spot นี่วะนักกิจเพื่อนนายจะถือแต่ยาเมาชูดเลยนะ นี่ก็โอเคอยู่นะ สำหรับสามกล่องละลงโดไม่ออกเซนแต่ได้ไปหนึ่ง run ก่อน นะครับ ขออนุญาต แป๊บ แป๊บ ก่อนจะไปลุ้นลายเซ็น ตกปะไม่ตกนะ ลายเซ็นครับผมกล่องแรกหนึ่งจากสามใครจะเป็นผู้โชคดี spot ราคาหลักร้อยได้ลายเซ็นก็ถือว่าคุ้มนะ หรือจะเป็น ยาเมาทับสิบให้นักกิจเพื่อนรักหน่อยไหมยาเมาทับห้าอะไรอย่างนี้ เซ็นแรกครับผม ดู run กันก่อนแล้วกัน ทับยี่สิบห้า แต่มันไม่ใช่ยูฟ่าป่ะวะอย่างนี้ ทับยี่สิบห้า autograph ทับยี่สิบห้านะครับ on card เลยไหม หัวมา โอ้โหเปิดงานด้วยผู้หญิงเลยชีวิต อ๋อเป็นผู้หญิงชัดแล้วเปิดด้วย เลียชูเรอร์บาเยิร์นมิวนิกหกทับยี่สิบห้าหนักนะนี้อาจจะเป็นตัวดีหรือเปล่า มีอยู่สามกล่องเปิดด้วยผู้หญิง เอ่อ อันนี้คือคุณต้องอยู่ใน spot ไหนวะเนี่ย บาเยิร์น ต้อง search บาเยิร์นไปก่อนเนาะมันไม่มี woman แยกนี่ ก็ต้องเป็นพี่ยอดฮิตอีกแล้วเหรอถามจริงเถอะ คือทำไมเปิดมามันก็เป็นพี่อ๋ออะไรระดับก็คือเป็นพี่ยอดอีกแล้วอ่ะ พี่ยอดอันนี้ฮิตอีกแล้วนะพี่ต้องยังไม่มีนะดูจากทรงแล้วหกทับยี่สิบห้าสวยด้วยนะ เห็นไหมเราก็จะอยู่ในเพจที่อยู่หนึ่งในเพจที่พี่ยอดยังจะจะลงกับเราตลอด เพราะว่าเป็นเพจที่ฮิตไง ถ้าเพจไหนไม่ฮิตพี่ยอดก็จะไม่เล่นแต่เนี่ยรอบที่แล้วก็คิมิชอ่ะ นี่ก็เปิดด้วยเลีย ชูเรอร์ทับยี่สิบห้าหนึ่งตึงก่อนนะ เนียนๆไป หนักละมีอยู่สามอยากเปิดสัก ยี่สิบสี่ได้ปะ ทับยี่สิบห้าครับ เลียชูเรอร์นะ อันนี้สามฮิตแรก เราต้อง beat ฮอยลุนทับเจ็ดสิบห้าเกิดใหม่ให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะ ต่อไปกล่องที่สองครับผม เอ้ยแต่ Inception ปีนี้การสวยจริงๆว่ะนะ บอกเลย Box ทู ขอแบบ booklet duo อะไรก็ได้นะ หนักๆหน่อย สักครั้ง สองจากสามนะครับ มันมันเร็วเหมือนกันนะ เดี๋ยวเมอร์ลินจะช้าละ ฝากด้วยเดี๋ยวมาเวลกับเมอร์ลินไม่รู้จะ list อันไหนก่อนอะ อันนี้ยังไง ไอ้นี่เหมือนจะมีโกเฟมนะอ๋อไม่ใช่ ทุกคนเดี๋ยวส่งให้เลยนะครับ จบวันนี้แล้วเดี๋ยวส่งให้เลยวันเสาร์นะป้าไป เหมือนเดิมนะ มาอีกแล้วแซมคือ เชลซีหญิง ยังไม่จบ ต่อกันด้วย วิกเตอร์โรเก้นะไอตัวนี้เจ็บปะวะวิกเตอร์โรเก้บาร์เซโลนานะฮะ อาร์ ซี แล้วก็ อืม คาทาริน่ามา ซาริโอยังผู้หญิงอยู่ นะฮะหนักแล้วนะ เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเราเราเอาผู้หญิงออกไปก่อนนะ เราต้องเอาผู้หญิงออกไปก่อน เอ่อ แล้วก็เหลืออีกสามใช่ไหม โอเค เป็นแนวตั้งแล้วเบสใบสุดท้ายครับ โอเค เลโอเนลเมสซี่ Legacy อย่างนี้ใช้ได้อยู่ สวยนะ เมสซี่นะครับ อืม ฮิตก็น้อยนะ ใครที่หวานหวานไว้สามสี่ร้อยนะ ขอให้ออกนะ ส่วน spot ใหญ่ๆ อย่างนักกิจเพื่อนรักนี่ เราจะทำนายเจ็บอีกแล้วหรอ สวัสดีน้องชายไม่ได้มาเลยเลย สวัสดีครับ คุณด็อกเตอร์ที ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับพี่ชาย แซมคือนะฮะ และสามใบสุดท้ายสามฮิตนะครับ อันนี้เอาออกก่อนนะ อุ๊ย เป็นสี เหมือนจะเป็นทับยี่สิบห้าเกณฑ์เดี๋ยวขอดูวงเป็น อ่ะ เฮ้ย ทับเจ็ดสิบห้าอ๋อพี่ต้น โอเค สวัสดีครับ เอาอีกแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ อันนี้คือชัดแล้วเหรอ ไม่นะกิจเพื่อนมันต้องไล่ระดับก่อนถูกว่า เราสุดท้ายปลายทางที่มันเปิดสามกล่องมันก็ทำร้ายจิตใจเหมือนกันนะ ทำไมเขาแบบเมสซี่อะไรอย่างงี้กันแล้วแบบ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูรันก่อนแล้วกันนะรันเปิดงานเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับหนึ่งสองห้าพี่ต้นสวัสดีนะครับ พี่ต้นมาเวลทั้งหน่อยไป และ เอซีมิลาน หนึ่งห้าศูนย์เปาโลมาลดินี มันคงไม่ได้เอ้ย อันนี้ยังยังยัง เวลามีแลสอะไรไหมเดี๋ยวโปรโมทเดี๋ยวลงให้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมบรูโน่หนึ่งสองห้านะครับ แล้วก็บอลมาติ is okay นะ แต่ต้องบอลมาตินะ แล้วก็ลายเซ็นที่สองครับ ทับเจ็ดสิบห้าเป็น อยากฟังไก่ โอ้โห อันนั้นไก่ตายไปแล้วฮะ ล่าสุดนี่คือ ฮะ ล่าสุดนี่คือซีดาน แล้วก็ เลียสชูเรอร์ ฮะ อย่างนี้ก็รักพี่ยอดเกินนะแบบเนี้ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ทำได้ยังไง ทำไมมันไม่เป็นโดเมสซี่สองใบอะไรอย่างเงี้ย เลียสชูเรอร์สองใบ ว้ายว้าย Calm down bro โอเคเลียชูเลอร์แม่งไม่ให้หมดไปเลยสามใบเบรกนี้ พี่ยอดถือ ใช่ป่ะพี่เบนซ์มันคือมันคือ spot บาเยิร์นอาร์เธอร์หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนมันหกสิบคนกำลังงงอยู่ว่า เปิดไปได้ยังไงกับ เลียชูเลอร์ อ่าชูเลอร์ไปให้หมดเลยสามกล่องจบๆ ได้ลงทีเดียว จะอยากเปิด Incept อีกอะเอาอีกสามกล่องได้ไหม แต่ว่าทำไมมันออกไปเวนี้ล่ะ กล่องสุดท้ายขอร้อง ขอร้องช่วยก่อน ช่วยก่อนยังไงก็ได้ว่ะ ไอ้เชี่ยขอเหอะ ไปจบได้ตีโอน้องเดสที่อะไรไม่เอานะ เรียกแขกก่อนละ ขอร้องละ แต่ก่อนฮิตก่อนบีบวันนี้ต้องบีบก่อนละนะหนึ่งฮิตอะไรก็ได้วันวันเถอะ เอาอีกแล้วไง โอเค ปิดท้าย ผมไม่อยากลุ้นอะไรแล้วอะ ผมอยากลุ้นแค่ อุ๊ย ขอโทษ ลืม ว่าข้างหลังมันเป็นรันเลย ผมอยากลุ้นแค่ โห นี่คือ base auto เลยเหรอ โอ้โห หนัก ใช่เหรอ ชัดแล้วนะ เยเรมี่มินเทฮะ เฟเยนูด base อาร์ ซี โทมัส มูลเลอร์ <laughs> เฮ้ย ทำไมทุกคนรู้คำศัพท์หมดเลยอะ แล้วก็ เควินเดอบรอย แล้วก็เดี๋ยวนะสุดท้ายนะ เป็น ลูก้าโมดริชนะครับ ฮะ ใจเย็นเพื่อนรัก ขอแค่มันเป็นวงยูฟ่าก่อนเถอะ เออ โอเค เอาเป็นว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่สามสามสามใบละนะ ไม่เซตละทุกคน ไม่เซตไม่ทิปไม่ตองไม่อะไรทั้งนั้นแล้วนะ เอ้ย วิกเตอร์โรเก้หกสิบสี่ทับหนึ่งสองห้า พี่จะพาไปเลี้ยงข้าวพี่เลี้ยงเหรอ ทับหนึ่งสองห้าวิกเตอร์โรเก้นะฮะ จบแล้วอ่ะ <laughs> รอ อีกหนึ่งล้านนะครับนี่ทับเท่าไหร่ ทับหนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ซี เยอรเอ้ยอันนี้เป็นยานบูก้ามินเท พี่น้องเหรอ ทับหนึ่งห้าศูนย์ ฮิตสุดท้าย จบนี่ก็เมอร์ลินกับมาวิลนะครับเดี๋ยว list ให้นะเพื่อนรักนะ อันนี้ก็ถือว่า warm ๆไปนะ เกิดใหม่ให้นายหรือเปล่า Inception อะ เกิดใหม่ให้นายไหมถามก่อน ถามก่อนว่าเกิดใหม่ให้นายไหม ฮิตสุดท้ายครับ ไม่ทักมาน่าจะโอ้ชัดแล้วไม่เอา อาร์ ซี ได้ไหม autograph เป็น หัวตรงแบบนี้ เอ้ย ฮาเน่ นักกีดเพื่อน ยังอยู่นะถือว่าโอเคนะ วินอันนี้คือใส่กิ๊ก ใส่กิ๊ก do you know him โอเค สามก็โอเคแล้วเรารอดแล้วกูรอดแบบหวุดหวิด แบบมันก็ไม่รันนะเพื่อนแต่ว่านายให้อะไรเอานี่คือโอเค แล้วกูบีบนำไปแล้วแล้วยินดีด้วยกับ ลามีนยาเมาเพื่อนรักนะเอาไปหนึ่งบีบ อืมมันออกบ้างแล้วในของกู เบรกน้อยแต่มันก็มาแล้วมันก็ต้องชนะคอยลุ้นเจ็ดสิบห้าแบบใสทีวันนี้กูได้อัตพรเอ็นเงียบธนพงษ์เอ็มเงียบศิริกรเอ็มเงียบหายหมดแล้วก็ยังเป็นนักกิจเพื่อนรักที่ ยังอยู่รอดมา hit river พอดี เพื่อนอันนี้คือติด full house river แล้วรอดเลยโอเค หกสิบสามทับสองร้อยขอโทษว่ะเพื่อน ทำไมไม่สักทับห้าทับสิบอะไรอย่างงี้หน่อยวะ รามีนยาเมานะอันนี้ รอดแบบหวุดหวิดนะฮะอันนี้อันนี้เดี๋ยว ไม่คือไปแลดกับนักกิจมานักกิจให้ใบนี้มาอ้าวมันจะหลุดละ ให้ใบนี้มา อันนี้คือห้า spot ได้ไปสองรางวัล อันนี้ก็คือ อันนี้หลอกก่อนส่งชูเลอร์ชูเลอร์มาให้คนด่าก่อนปะแล้วก็รอดอันนี้คือโอ้โหรู้สึกว่าไม่รอดมาหลายไลฟ์แล้ว อันนี้คือ ยังพอกลับมารอดนี่คือแลกกันแลกกันนะโอเค อย่างนี้ก็ไปต่อเมอร์ลินได้ใช่ไหมเพื่อนรักนะเดี๋ยวว่าแมตช์วงแมตช์บอลเลนในทรงในสองอะไรนะ ลามินยาเมานะครับอกสิบสามทับสองร้อย max ไหม max ป่ะ อ่ามาเวลโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวมาเวลว่ากันนะนะครับ แล้วก็คนมาพอดีก็คือรอดแม็กไม่ได้แม็กอ่าโอเคสติกเกอร์นะ เรียบร้อยจบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กให้แล้วกันเดี๋ยวขอใส่ใส่ Topps ก่อน เดี๋ยวแม็กให้เลยนะ เอ่อ อ่าเดี๋ยว recap ให้นะครับ ได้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 เดี๋ยวถ่ายแต่ว่าต้องลงเพราะมันกล่องเดียวนะ เอ่ออันนี้ base ไม่ต้องรีแล้วกันก็มีโดรันแต่ว่านักกิจไม่ได้ take ไม่งั้นก็ได้อยู่แต่ว่า recap กันก่อนนะ เอ่อบูโน่หนึ่งสองห้านะครับแล้วก็มินเทหนึ่งห้าศูนย์นะมาดินี่หนึ่งห้าศูนย์นะครับแล้วก็โรเก้หนึ่งสองห้า แล้วก็มาเวลมาเวลอาจจะเป็นมาเวลต่อก่อนแล้วก็เป็นอีแซคหนึ่งห้าศูนย์นะครับต่อด้วย เอ่อ เมสซี่ เมสซี่ Legacy นะ อ่าใช่ spot นี้นะแล้วก็เป็นโรนัลโดหนึ่งสองห้านะครับ run นะมีกี่กล่องมาเวลเอามาสองไม่ก็สามนี่แหละอยู่แถวนี้แล้วก็พี่ยอดยินดีด้วยนะครับเจ็ดสิบห้ากับยี่สิบห้าเป็น ชูเล่นะครับเอ่อไม่รู้ใครเหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้หญิงในบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจ็ดสิบห้ากับยี่สิบห้า แล้วก็ปิดท้ายด้วย มันมาได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะหายไปนานสำหรับลูกรักลามินยาเมาลายเซ็นนะครับหกสิบสามทับสองร้อย เอ่อ โอเค จี จี bye bye เพื่อนรักเจอกันต่อที่มาเวลกับ เอ่อเมอร์ลินนะมาเวลกับเมอร์ลินเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับก็เดี๋ยว list ให้ไม่ อาจจะอาจจะได้เบรกก่อนอาทิตย์หน้า อาจจะได้เบรกก่อนนะมาเวลเดี๋ยวต้องดูจะต้องดูว่าของมาเมื่อไหร่นะครับก็ขอไปคนที่ไม่ฮิตด้วยแล้วก็เดี๋ยวไป เก็บยอดอีกทีสำหรับใครที่ยังไม่ได้นี่เนาะ วาดใหม่นะครับเดี๋ยวฮิตก็ลงดีป่าวะทับสองร้อยต้องได้สักทับยี่สิบทับสิบเงี้ยค่อยน่าวัดหน่อยนะก็ฝากไปด้วยครับเมอร์ลินกับมาเวลนะเดี๋ยวลงต่อให้เลย นะครับก็ตามนี้ ยินดีกับนักกิจด้วยเจอกันใหม่เดี๋ยวขอแยกการ์ดก่อนแล้วก็ เดี๋ยวส่งให้วันเสาร์นะครับทุกท่านบุยบุย peace.